ที่ชวนคุณผู้ชมแอวเหนือกันแต่เจ้าไปปักหมุดที่เจียงใหม่เจ้าเพื่อไปชิมเมนูพื้นเมืองล้านนานะคะคุณผู้ชมไปกันที่ร้านไส้อั่วของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาได้ประยุกต์สูตรไส้อั่วเป็นสูตรใหม่เลยคุณผู้ชมเขาใช้เพกาหรือว่าดอกลิ้นฟ้าซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านมาต่อยอดรังสรรค์ให้กลายเป็นไส้อั่วฟิวชั่นล้านนาหนึ่งปีมีให้ลิ้มลองเพียงแค่ครั้งเดียวก็คือช่วงหน้าฝนว่าแต่จะน่าลิ้มลองขนาดไหนต้องตามไปปักหมุดให้ถึงที่แล้วล่ะค่ะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละนี่คือดอกเพกาอั่วนะคะที่ดูแล้วแปลกตากว่าไส้อั่วอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปสูตรนี้ค่ะเป็นของนายอนันต์สิริภาคโพคินค่ะเป็นเจ้าของร้านไส้อั่วบ้านอิฐอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ที่เขานำเนื้อหมูปรุงรสสูตรเฉพาะตัวของเขาอ่ะใส่ลงไปในดอกเพกาหรือดอกลิ้นฟ้านะคะที่ล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพมาแล้วตากจนแห้งแล้วก็ใช้ไม้ไผ่กลัดกลีบดอกหลังจากนั้นนำไปย่างค่ะเพื่อให้รสชาติสมุนไพรจากดอกเพกาที่มีความขมนิดหวานหน่อยเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับเนื้อหมูปรุงรสสไตล์ไส้อั่วที่ย่างสุกจนหอมกลมกล่อมอร่อยเข้ากันอย่างลงตัวนะคะนายอนันต์เนี่ยบอกว่าคือจริงๆแล้วคุณผู้ชมดอกเพกาเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยนะสรรพคุณก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัยบำรุงสายตาลดคอเลสเตอรอลแก้ไอขับเสมหะเป็นยาระบายค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสรรพคุณบำรุงโลหิตบำรุงเลือดด้วยประโยชน์ทั้งหมดนี้นะคะทางร้านค่ะจึงได้นำดอกเพกามาประยุกต์ทำเป็นดอกเพกาอั่วให้ลูกค้าได้ลิ้มลองเมนูใหม่ๆนะคะปรากฏว่าคุณผู้ชมพอทำขายปุ๊บเอ้าลูกค้าให้ผลตอบรับดีค่ะชื่นชอบนะคะสั่งกันยกใหญ่เลยนอกจากนี้ยังไม่พอคุณผู้ชมนอกจากเพกาอั่วแล้วที่นี่ก็ยังมีหน่ออั่วด้วยนะคะที่ประยุกต์มาจากการทำหน่อไม้ยัดไส้โดยใช้หมูปรุงรสสูตรไส้อั่วยัดไส้ในหน่อไม้ไร่สดๆค่ะแล้วก็นำไปย่างร้อนๆแบบไส้อั่วแบบนี้นะคะทั้งหน่อไม้อั่วแล้วก็ดอกลิ้นฟ้าอั่วหรือว่าเพกาอั่วนี่นะคะก็เป็นเมนูตามฤดูกาลนะคะมีให้รับประทานเฉพาะในช่วงหน้าฝนเท่านั้นค่ะถือเป็นไส้อั่วแบบล้านนาฟิวชั่นนะคะที่ได้ทั้งรสชาติของความอร่อยไม่ซ้ำซากจำเจและที่สำคัญนะคะยังได้ประโยชน์จากสมุนไพรพื้นบ้านไปแบบเต็มๆด้วยนะคะนี่พี่ผู้ชายกำลังชิมไปแล้วนะก็กำลังเมาท์มอยกันเลยว่าโอ้มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยเออ มันก็คือมันอร่อยไงคุณผู้ชม มันนัวมันลงตัวเนาะ เพราะว่ามันมีการปรุงรสของหมูตามสูตรเฉพาะเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เอามาประยุกต์ใช้นะคะ มาประยุกต์ร่วมกันกับหน่อไม้ รวมไปถึงดอกเพกาอั่วด้วยนะคะ คุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูฟิวชั่นล้านนา หนึ่งปี มีให้รับประทานเพียงแค่ครั้งเดียว ใครเคยชิมบ้างคุณผู้ชม ถ้าเคยชิมลองคอมเมนต์มาบอกดีๆหน่อยนะคะว่า รสชาติเป็นอย่างไร แต่ถ้าไม่เคยชิมอยากจะลองชิมไปกันได้เลยที่ร้านไส้อั่วบ้านอิดนะคะ ไส้อั่วบ้านอิดอยู่ที่แม่แตงเจียงใหม่กะเจ้า